วันที่ 22 มิถุนายน แรม 8 ค่ำเดือน 7 เคยตั้งใจ ฝึกจิต จิตที่ฝึกดีแล้วก็นำสุข ไม่แก่เรา ถ้าตัวความหลง มันปรุงแต่งจิต จิตเองก็หลงอยู่แล้วก็อุปทานเกิดขึ้นมา มีความยึดมั่นถือมั่น ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นตัวเราและของเรา ก็เป็นเหตุให้ทุกข์ เกิดขึ้นมา เราต้องมาฝึกกัน อย่างน้อยก็ทุกข์น้อยลงไปบ้าง เพราะอะไรเพราะว่า สิ่งที่เรามีเราเป็นอยู่นี่แหละ แต่เราไม่พิจารณาแล้วมันก็ อาจจะหลงไปได้เห็นเรามีลาภมียศสรรเสริญสุข เป็นคนที่มีความรู้มีความเก่งมีความสามารถ ก็เป็นโลกธรรมฝ่ายที่เป็น ความชอบใจ เราเป็นอิทธารมณ์ แต่เราลองพิจารณาดีว่า เราจะมีความสุขขนาดไหนเนี่ยมันก็ไม่เกินความแก่ เราจะเก่ง จะดีจะเลิศขนาดไหนก็ไม่เกินความแก่ ถ้าความแก่นี่มันเก่งที่สุดแล้ว ใครเกิดขึ้นมาในโลกนี้มันต้องแก่ทั้งนั้น ต้องมีอายุขึ้นไปทุกวัน โลกหมุนรอบตัวเองรอบพระอาทิตย์ แต่สิ่งที่อยู่ในโลกนี้มันก็เสื่อมไปด้วย แม้ตัวโลกก็เองก็เสื่อมไปเหมือนกัน มันธาตุสี่ที่มีวิญญาณครองก็เสื่อมไปตามกาลตามเวลา ไม่ได้อยู่นาน เนี่ยใน ชีวิตของเราก็อาจจะมีเรื่องอะไรที่มันรู้สึกมันทุกข์แล้วมันแย่มากๆเพราะความเสื่อมลาภเสื่อมยศ นินทาทุกข์ทั้งหลาย ก็เกิดขึ้นมาได้ ยิ่งถ้าวันนี้เศรษฐกิจแบบนี้ ก็มีผลกระทบไปทั่วกันหมด ทั้งโลก ขาดแคลนอาหารขาดแคลนพลังงานก็วุ่นวาย เพราะมนุษย์เรา เสวยความสุขที่อยู่ในความสุขมานานเมื่อ ไม่ได้รับ ความสุขก็กลายเป็นความทุกข์ มีลาภ มีลาภเดี๋ยวนี้มีน้ำมันก็เป็นลาภเป็นอาหารก็เป็นลาภ มีพลังงาน เกิดความสุขขึ้นมาได้ พอไม่มีก็เป็นความทุกข์ขึ้น เราก็เห็นว่ามันจะแย่ขนาดไหนก็ตามนะ มันก็ไม่เกิน ความเจ็บ ถ้าความเจ็บร่างกายมันเจ็บมันป่วยเนี่ยมันแย่มาก ทรมาน มันก็ทรมานนานเหมือนกันกว่าจะเสียชีวิต บางคนก็ไม่นานก็แล้วแต่วิบากของขันธ์ของกรรม แต่เราพิจารณาว่ามันจะแย่ก็ไม่เกินความเจ็บ มันจะเก่งก็ไม่เกินความแก่ เมื่อเราเห็นคนไหนเขาเก่งก็มีความสามารถเราก็ดีใจ ให้เราดีใจกับเขาด้วย เมื่อเราดีใจเราก็จะได้ดี เราพอดีใจกับเขาเราก็ได้ดีด้วย แต่เมื่อคนเขามีความดีเราไม่ดีใจความดีเราก็มันก็จะไม่ได้ มันก็จะลดความดีเราไปอีก เกิดความอิจฉาหรือริษยา ขึ้นมา เป็นธรรมชาติของ ความหลงตัวเราของเราวิชาเป็นอย่างนี้ ก็ต้องมาฝึกให้มีพื้นฐานของศีลธรรม มีพื้นฐานของ เมตตาธรรมกรุณาธรรมเหมือนกัน ในเบื้องต้นก็ยังมีอยู่ละ อิจฉาริษยาแต่ก็ฝึกไปเป็นมุทิตาเกิดขึ้นมาได้ เห็นเขาได้ดีเราก็ดีด้วย ให้ตั้งใจ ฝึกกัน แล้วในชีวิตของคนเราแหละ เมื่อรูปนามมันเปลี่ยนแปลงไปถ้าเราไม่ติดตั้งหลักเอาไว้ ความทุกข์ใหญ่ก็เกิดขึ้นมากับใจของเรา ไม่ว่าเป็นดวงจิตของใครละถ้าไม่ได้ฝึกเป็นทั้งนั้น ไม่ใช่ง่ายนะ เพราะเรามีอุปทานไปในรูปในนามแล้ว ยังเปรียบเทียบว่ามันอากาศที่มันหนาวมันเหน็บเราจะ ดำรงชีวิตไม่ได้แล้วมันร้อนจัดจนว่า เราจะต้องตาย แต่อย่างไรก็ตามมันไม่เกินความตายแล้ว จะทุกข์ยากลำบากขนาดไหนไม่เกินความตาย เราจะกลัวอะไรมากก็ไม่เกินความตาย ที่หลวงพ่อชาได้พิจารณาท่านทุกข์มาก ทุกข์ร้อนมากเลยในจิตใจของท่าน ไม่มีที่พึ่ง มีแต่บาตรใบเดียวในกรดเป็นที่พึ่ง จนมีคำถามว่ากลัวอะไร ธรรมะก็เกิดขึ้นในใจว่ากลัวตาย อยู่ที่ไหนไม่ตายมีไหม ปัญญาเกิด บอกไม่มีเท่านั้นจิตสว่าง ตั้งแต่นั้นหลวงปู่บอกว่าไม่เคยกลัวอะไรเลย กลัวอย่างสุดๆปัญญาก็เป็นเลิศทำลายความกลัวลงได้ เห็นไหมว่าจะทุกข์จนใจมันจะละลาย จะหนาวจนใจกายมันละลาย มันก็ไม่เกินความตาย แล้วก็มาฝึกกัน เราจะเก่งมีความสามารถ เราจะมีโลกธรรมที่ชอบใจมากๆ ก็ไม่เกินความ แก่ ซึ่งเราไม่ต้องการเลยความแก่ ความเจ็บ เราก็ไม่ต้องการ ในชีวิตของเราคนเราก็จะต้องเจอประสบการณ์อะไรที่มันแย่มันในชีวิต แต่มันยังไม่เจ็บนะ เจ็บป่วยนี่มันทรมานกว่า มันอยู่ที่ร่างกายนี่ ให้เราได้พิจารณาฝึก จิตของเราให้รู้เท่าทัน ยอมรับ ธรรมชาติ ธรรมชาติอะไรความแก่ ความเจ็บ ความตาย เป็นธรรมดา ที่เรานั่งภาวนากันทุกวันนี้แหละ ต้องการให้มารับรู้ ในอริยสัจข้อนี้ว่าเรามีความแก่ ความเจ็บ ความตายเป็นธรรมดา เราสวดกันทุกวันนะ พิจารณากันบ่อยๆ แต่ว่า เรายังไม่รู้ ลึกซึ้งอะไร ต้องมาฝึกกันพิจารณาให้ รู้ลึกซึ้งให้ได้ ให้เข้าใจอย่างนี้ก็เห็นธรรมละ นะให้ตั้งใจกันทุกๆท่าน